สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายครับพี่น้อง วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางนะครับมาที่วัดปู่ 578 นะครับ อันนี้เป็นกุฏิหลังเก่าที่ปู่เคยอยู่นะพี่น้องเนาะ มาจอดรถไฟติดติดดับดับๆ ปู่มาทักบ่าวเฒ่าบ่น้อพี่น้อง เห็นไฟหน้ากุฏิบ่ครับ เอา เดี๋ยวพาเขาไปหาปู่ก่อนพี่น้องนะครับ มาแล้วก็เขามาบอกมากล่าวปู่ก่อนนะครับ นี่ครับผม ตรงที่จะสร้างสถูปเจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ ตรงที่ประชุมเพลิงปู่ 578 นะครับ เอฟซีบางท่านนะครับ เพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิง เห็นเพิ่นคอมเมนต์ถามบ่าวเฒ่าว่าปู่เป็นอีหยังนะครับ บ่ฮู้ข่าว ปู่เพิ่นมรณภาพแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ ปู่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ธาตุบรรจุอัฐินะครับ เพิ่นใส่อัฐิไว้ก่อนนะครับ วันที่ 12 เมษายน 2568 นะครับผม จะมีนะครับ เป็นผ้าป่ามาพี่น้องนะครับ เป็นผ้าป่าเพิ่นจะสร้างนะครับ สร้างสถูป สร้างเจดีย์ขึ้นใหม่ตรงนี้นะครับ บ่าวเฒ่ามาเด้อปู่เด้อนะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องมาหาปู่ นี่ครับท่านผู้ชม ปู่ 578 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปฟังนะครับ ปู่ที่เพิ่นนอนกุฏิเก่านะครับ ปู่ 578 มาให้ปู่เพิ่นย้ำให้นะครับ เอฟซีเพิ่นอยากให้พาไปเบิ่งนะครับ กุฏิใหม่ปู่อยู่ด้านโน้นพี่น้องนะครับ มีพระอาจารย์เพิ่นไปอยู่แล้วนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็เข้าไปอยู่แทนนะครับ อยู่ด้านโน้น เอฟซีเพิ่นมาถ่ายให้เบิ่งแหน่บ่าวเฒ่านะครับ มาหาปู่ถ่ายให้เบิ่งแหน่บริเวณภายในวัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> มาแล้วกับพาเอฟซีนะครับ มาหาปู่นะครับ บ่ย่านนี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าเคยมาหาปู่ละชินไหมครับผม ก็ได้บอกได้กล่าวปู่อยู่ ไปเข้าฝันในเด้อปู่เด้อ ไปบอกสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ แม่นๆ นะปู่ <laughs> นี่ครับ นั่นครับ กุฏิใหม่นะครับ ที่ปู่อยู่ก่อนปู่มรณภาพนะพี่น้อง กุฏิใหม่อยู่ตรงโน้นนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นป่าช้าพี่น้อง ป่าช้าเก่านะครับ เห็นไหมครับผมนะครับ นะครับ ตรงโน้นนะครับ ที่บ่าวเฒ่าจะมาจะไปจอดรถหาปู่ก็อยู่ตรงโน้นครับ อันนี้กุฏิใหม่นะครับ กุฏิที่อยู่นะครับ ก่อนปู่มรณภาพนะครับ เอา พายางมาส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> ด้านนี้ก็ป่าช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม แต่เก่ามาหาปู่ ปู่ว่าหน้าหน่อไม้กะหลาย เห็ดกะหลายนะพี่น้อง พาเดินนะครับท่านผู้ชม เงียบวังเวงนะครับ บรรยากาศวังเวง <laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ย่านดอกพี่น้องนะครับผม เพราะว่ามาหาปู่ ปู่ก็ปกปักรักษานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พามาเยี่ยมปู่ เดี๋ยวจะพาไปถามปู่นะครับ ปู่ที่อยู่กุฏิเก่านะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ ปู่ให้ต่องวดแล้วนะครับ ปู่ฝันว่าปู่ 578 ครับ F16 มาหานะครับ เอากล้วยกับไข่มาให้ เพราะว่าปู่เพิ่นสนิทกันนะครับ กับปู่ 578 นี่ครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ามาเด้อปู่เด้อ พา FC นะครับ มานะครับ บรรยากาศเก่าๆ พามาหาปู่นะครับ ไปเข้าฝันไปบอกสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ <laughs> เอา คิดฮอดเสียงปู่นะพี่น้องนะ คิดฮอดเสียงปู่ ปู่เพิ่นทั้งเว้าดังๆ ดอก มาหาเด้อปู่เด้อ เว้าคอยปู่จะบ่ได้ยินพี่น้อง <laughs> นะครับ เอา เดี๋ยวรอนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เริญพร เอาเถอะ
ไกลเข้ามาแล้วนะปู่เนาะ โค้งสุดท้าย ครับ เมื่อกี้ผมก็ย่างรอบวัด ไปบอกปู่พร้อม ไปบอกปู่ 578 <laughs> พี่น้อง
เป็นหยัง มา เรามาหาเมื่อคืนนี่
มาอยู่บ่ปู่ โอ้ โอ้
มาว่าจังใด
มาอีกแล้ว รอบนั้นไอ้ขี่ F16 มาหา
เออ เล่าตัวแรกนี่
เดี๋ยวไล่จบ
เอามาขึ้นมาอีก
มา
โอ้
มา
มาว่าจังใดล่ะปู่
เตียวเด้อ
ครับ คือว่าเตียว
เดี๋ยวก็สิตีไว้ให้อยู่เท่านี้เนาะ
ครับ
ย่านมัน
ว่าจังใดมาละว่าจังใดปู่
มาเนาะ
ครับ
คือจังอันมีหลวงปู่
ครับ
แล้วก็มีมหา มหาอยู่ภูเขียวพุ้นเด้
ครับ
แล้วก็อาจารย์นี่นั่งท้าย 10 ล้อเด้
ครับ นั่งท้าย 10 ล้อ
ใส่ปอ เออ ใส่ปอโคน เขาปอมัดแต่เก่าหั่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นนี่นั่งอยู่ทางท้าย อยู่เทิงผ้าใบพุ้นเด้
ครับ
โอ้
เออ นั่งอยู่ อุ้ย เพิ่นนี่บ่ย้านตกบ่วะ
ครับ
บัดนี้รถ 10 ล้อพัดบ่มีคนขับบัดนี้
ครับปู่
มันก็แล่นไปนำทางนั่นน่ะ บัดนี้มันแล่นไปโดนหลาย แล่นพาลงมา ครับ เขาเจ้าก็มาเกี่ยวข้าวอยู่
ครับ
คนน่ะ เพิ่นก็
ครับ
สิชวนลงไปเล่นนำพวกเกี่ยวข้าวนะ
ครับผม
หังบ่ได้ลงบาดนี้ พอรถแล่นไป มหาก็เลยว่า อันหลวงพ่อ หลวงพ่อมานิตพะนะ
ครับ
ไปเมืองแม่ รถมันสิไปตำเขาพะนะ
ครับ
มันบ่มีผู้ขับพะนะ ข้อยก็มุดโคนปอลงไป หมุนลงไปหน้าบักอีซูซุรุ่นเก่าแหม 10 ล้อรุ่นนั้น รุ่นบักหัวยาวน่ะ
ครับผม
ข้อยหมุนลงไป ข้อยสิหักขวาขึ้นถนนแม่นบ่ มันก็ไปซ้ายอยู่ซั่นน่ะ
ครับปู่
เบรกก็เบรกบ่อยู่ บัดนี้เหลียวไปหยัง อาจารย์ 578 พุ้น ย่างนำก้น 10 ล้อพุ้น ต้อยๆ มาพุ้น
ที่แรกนั่งอยู่เทิง
นั่งอยู่เทิง
นั่งเทิง 10 ล้อ
เออ อยู่ฝั่งท้าย นั่งอยู่เทิงผ้าใบพุ้น
นั่งอยู่เทิงผ้าใบ อยู่ท้ายรถ 10 ล้อ
เขาก็เหลียวกลับเนาะ โอ้ เพิ่นนี่บ่ย้านหงายหลังบ่
ครับ
เออ โอ้เย็นดีสบาย
เย็นดีสบาย เออครับ
ว่าเท่าสิตีวังเลย
จากแล้วปู
หลวงปู่ตีให้ติ
ตีตัวใดให้ปูตีแล้วครับบ่เห็นเลขทะเบียนบ่ละปู
ฮะ ทะเบียนรถติ
เอาอันนี้ชุดที่ปูให้ตองวดที่มาหาปูได้อพี่น้องเด้อ
เออ
นะครับ16นี่ปูให้ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้อง ตอนนี้มาดังนะเด้ มีข้าเจ้าให้มา16เลยดิปู มาตรงกับเลขปูเลย ปูให้198กับ204อันนี้ปูเห็นอยู่ไอเครื่องบิน F16 เห็นตัวเลขเห็นเป็นตัวสีแดงๆปูว่าให้เน้น198มันมาปู
อืม
1998ให้เน้น98ไอ้เลข
เอา
16นี่ปูว่าเห็นอยู่ไสก็ครับเนี่ย
จำบ่ได้
แต่เครื่องบิน F-16 กันเด้
เออครับผมเลข16นี่ ไอ้ปู578ครับเครื่องบิน F16 มาปูเลยวงนี่16
เอามื้อนี้เอา
มื้อนี้ตีตัวไหน
เพิ่มจักหาง
เพิ่มจากหางเท่านั้นนะปู
แต่ว่า
ครับ
คันที่เอาอันขับ10ล้อมันก็เด่นตัวเก่านี่ล่ะ
คือว่าเด่นตัวเก่าปูครับ 10 ล้อ
โอ้ 10 ล้อเนาะ
ครับ
กับพระกับ8เนาะปอโค่นปอกับ8เนาะ10ล้อเป็นเก้าคู่เทียเลย
10ล้อเป็นเก้า
แต่ว่าเพื่อเป็นการบ่ประมาทหลวงปู่ที่แถมให้หางหนึ่ง
หางหนึ่งครับผม
หางหนึ่งหลวงปู่เกิด2499เขียนลงไปเลย
ครับ ตัวไหนปู
499
499
2499เด้หลวงปู่เปิด
499
มันมาหาก็ได้หางหนึ่งแหละ
<laughs> ปูว่ามาดูก็ได้ดูได้อพี่น้อง
ว่านี่แถมตัวหนึ่งนี่17แถมลงไป
17 16 17 บาทเนี่ย
แถมลงไป
มาสิแถมหลายเด้อปู มาหลายรอบก็ได้หลายตัวเด้อปูว่า
มาอีกมืออื่นได้อีก
ได้อีก <laughs> พี่น้อง
อันนี้16แล้วเด้คันมาอีกก็สิได้46แล้วบัด
16 จะได้สิ เน้นตัวใดล่ะปูบาทเนี่ยอ๋อเน้น
เน้นดิ เน้นตัวนี้แล้ว ตัวเก่านี่แหละ
เน้น98ตอนเลขปูไห่ตองวดนี่งามดิพี่น้องดังแล้วหาไว้ด้วยครับ19 98 16นี่
เขาต้องยึดเลข F16 ไว้
F16 ไว้ เอาละ17นี่ได้มาแต่ใสคือเพิ่ม17ปู
17มันลอยมา
เลขลอยมาเห็นลอยมา แต่ว่าให้เน้นบ่ปูให้เน้นให้เด่นบ่ บอแม่นบ่
บ่ต้องวงหลายตัว
เป็นตัวร่องไว้ซื้อ
วงสองตัวนี่ก็พอแล้วนี่
เน้นคือ2คู่นี่เท่านั้นพี่น้อง98กับ16อันนี้ร่องคือซื้อตัวร่องคือ19กับ17แล้วก็499นี่เด้ปู คือตีเป็น99คือตีเป็น499
หลวงปู่ตายเด้
หลวงปู่ ฝันบ่ครับหรือจังไดหลวง
อืมฝันว่า
เกิด ส่วนมากมันสิบ่ออกอายุเลยอายุ 68
พศปู2499
แม่น
โอ้ปูเลยเอาพศเกิดปู
ฝากไว้
เอาปู578อยู่ทั้งรถ10ล้อ
หลวงปู่หักขัวบ่ไปเว้ยรถต้นไม้ตายเด้
ครับ
เจ้าของตายหมู่บ่ตาย
เอาปูรถชนต้นไม้พร้อมบ่พี่
ตำแล้ว
ตำพร้อม ก็บ่09บ่ปู
โอ้ย ตะกี้ว่าสิให้ 990 แล้วเนาะ เลยเปลี่ยนใจทันทีเลย
เอา
นี่ล่ะ
บัดนี้รถสิบล้อมันไปชนต้นไม้ คือว่าบ่มีคนขับ คือไปชนต้นไม้
หลวงปู่มุดปอลงไปหักเด้
อ๋อ มุดปอลงไปหักพวงมาลัย
เออ หักขึ้นถนน หักขวามันไป
ครับ
มันลงซ้าย ใส่ต้นขามเลยล่ะ
ครับ บาดนี้ปู่
เสร็จมาเลย
โอ้ พี่น้อง
มรณภาพ
ปู่มรณะ พี่น้องความฝันปู่ว่า
เกิด 2499
จะบ่ 90 บ่ล่ะพี่น้อง
แล้วก็เกี่ยวกับหลานอีก หลานมันก็ฝันอีก ว่าหลวงลุงอายุเท่าใดมันถามเนาะ
ครับ
มันก็ 68 มันก็เข้าตัวนี้แหล้วแม่นบ่
68 98 68
มึงแม่เขาจะเอารถไล่กันมาสองสามคันพุ่นแล้ว
จะบ่เป็น 09 บ่ปู่ หักพวงมาลัยชนต้นไม้ ปู่ฝันว่าปู่ตายพี่น้อง
ย่านมันหลายหาง
เออ ให้เพิ่นอีกบ่ปู่
ให้เพิ่นตีเอา ให้หลวงปู่ให้ก็หลวงปู่ให้ 990 แล้ว
ให้ 990
เออ
เอาแต่ว่านี่มี 499 เด้อปู่ มันจะบ่หลายหางโพดบ่
มันสิหลายหางแม่เพิ่นคิดเอา
ครับ
เฮาเว้าให้ฟังนี่มันเพิ่นถือกับความฝันเพิ่น เพิ่นก็เอาซะละ
ครับ
เอานั่นส่งท้ายเด้อนั่นน่ะ นั่น
ครับ ปู่ 578
10 นาทีไป นี่
อ๋อ ยังปู่เพิ่นท่านนี่
และ
เออ เดี๋ยวจังให้ถ้าปู่เพิ่นขังๆ ก่อนจังจะขอน้ำปู่เพิ่น เออ ท่านผู้ชม ปู่เพิ่นเพิ่งเคยไปหาปู่เพิ่นแล้วครับผม ปู่เพิ่นมาพอดี จังว่าได้พ้อปู่ เอ้า ทีแรกจำบ่ได้ <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยวจึงจะพาไปกราบนมัสการปู่พี่น้องนะครับผม เอา 90 นี่บ่ตัดให้เพิ่นอีกคู่บ่ปู่
ว่ามันหลายหาง
เนาะครับเนาะ ฝันว่าปู่
ปู่มรณะ
มรณะ ขับรถชนพี่น้อง บ่เอา บ่เอาก็คือบ่เอาดิ ปู่บ่ให้เขียน ผมก็บ่เขียน
คันเอาก็เอาสองตัว 90 เลย
90 เอากันให้เพิ่นไว้ เออ นะครับ บ่หลายตัวดอก มีหาคู่หนึ่ง นี่มี 19 98 16 17 90 แต่ว่าก็เน้น
มักตัวใดเลือกเอา
นะครับ สามตัวมี 198 204 499 นะครับ สองตัวนะครับ 1998 16 17 90 ปู่ฝันว่าปู่ 578 นะครับ
นั่งอยู่ท้าย
นั่งอยู่ท้ายรถไปนำกัน
เออ ไปนำกัน
รถ 10 ล้อนี่ขนไอ้
ปอ
ขนปอ ปอที่เป็นโคนปอน่ะ
แต่ว่านั่งอยู่เทิงผ้าใบสามองค์เลยพระ เออ
ปู่ 578 ก็นั่งอยู่เทิงผ้าใบเทิงๆ
พอหลวงปู่ลงมุดปอลงไปหักพวงมาลัยน่ะ
ครับ
ก็เลยมึงกระจกหลังนี่ พุ่นแล้วเราย่างทั้งก้นพุ่น
โอ้
ย่างทั้งหลัง แต่ว่าผ้านี่เหี่ยอยู่เทิงผ้าใบเด้
ครับ
ผ้านี่
แต่ว่าปู่ผันลงไปย่าง
เออ บัดนี้หลวงปู่ หักขึ้นมาต่ำต้นขามเลย
โอ้ ปูนี่มรณะเลย
ว่าเจ้าของ
เรียบร้อย
มรณะ
เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าแต่ว่าปูอ่ะพ่อสอปู2499อ่ะเอาแต่ว่ากระตัด90ให้นำพี่น้องนะครับเนาะ ตาปูเน้น16กับ98แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมด้วยโค้งสุดท้าย นะครับพา FC มาหาปู่578มาหาอยู่วัดนี่แหละครับผมกับมาหาปูน้ำให้ปูย้ำให้ปู่บึงการนะครับโค้งสุดท้าย นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับหาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งนะครับพี่น้อง16นี่ปูให้ตั้งแต่ ก่อนใครได้พี่น้องตั้งแต่ตองวด16กับ98เพราะว่าปูฝันว่าปู่578ขับ F16 มา เอากล้วยกับไข่ FC เพิ่นกตี 90แต่ที่แรกคุณนี่ปู90นี่เพิ่นกตีแต่ที่แรก
เออแม่นแม่นอีหลี 90 แม่น หลวงปู่มันความจำแต่รถต่ำนี่มันจำบ่ค่อยดีปานใดมันสิลืมกลับใจง่าย
เอาพี่น้อง19 17นะครับแล้วก็90 เอาเป็นตัวร่องไว้
เปลี่ยน หลวงปู่เปลี่ยนใจง่าย
สามตัวนี้ปูให้เน้นหางเดียว ให้เน้นที่198
เออเครื่องบินท่านออกเลย
ครับ
อันนี้มันออกแล้วเลยได้มือนั่น24อ่ะ
ครับ
เหลือตัวนี้ท่านออก
16 ก็ไปแล้ว17ก็ไปแล้ว เอาแคปหน้าจอพี่น้องให้โชคให้หมานน้ำปู นะครับ นี่แหละครับปูเน้น16กับ98ผู้ใดมักตัวร่องกัน19 17 90 3ตัว198 204 499นะครับเอาตัวที่ปูวงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหน่อยๆนะพอกันคลิปหน้ากราบขอบคุณขอบคุณปูธรรมชม นะครับผมให้โชคให้หมาน
รวยรวยรวยโชคดีโชคดีโชคดี
เอาสาธุครับปูโอ้
สาธุค่ะปู่ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ปูเพิ่นกับมาหาดูเนาะปู่ 578เพิ่นกับมาหาปูดูท่านผู้ชม
มา เหลือตุนที่มือนั่นแหละว่าบ่มีรถขี่
อืม
เขาเอารถเข้าไปเลย
ครับ
ปิดไปนั่น
ครับ